วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า วันปล่อยตัว หะยีสุหลง พ้นโทษได้รับอิสรภาพ หะยีสุหลงอับดุลกาเดร์ คือโต๊ะอิหม่ามที่มีชื่อเสียงเป็นผู้นำและนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิของชาวไทยมุสลิมโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ หะยีสุหลงเป็นตัวแทนกลุ่มชาวไทยมุสลิมได้ยื่นข้อเรียกร้อง เจ็ด ข้อโดยมีเนื้อหารายละเอียดเกี่ยวกับการขอตั้งเขตปกครองตนเองใน สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้แก่ปัตตานี ยะลา นราธิวาส และสตูลเพื่อความเป็นธรรมและสอดคล้องกับวิถีชีวิตของชาวมุสลิมต่อรัฐบาลของพลเรือตรีถวัลย์ ธำรงนาวาสวัสดิ์ แต่ว่าข้อเรียกร้อง เจ็ด ข้อบางข้อได้ถูกปรับเปลี่ยนบางข้อถูกปฏิเสธเนื่องจากรัฐบาลพิจารณาและสรุปได้ว่าเป็นข้อเสนอที่จะนำไปสู่การแบ่งแยกดินแดนได้ เมื่อข้อเสนอไม่ได้ตามที่หวังไว้ หะยีสุหลงจึงยกระดับการกดดันรัฐบาลด้วยการรวมตัวชุมนุมประท้วงต่อต้านรัฐบาล แต่ก็ไม่ได้มีความประสงค์ที่จะแยกตัวออกจากประเทศไทย จนกระทั่งวันที่ แปด พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สถานการณ์การเมืองไทยได้เกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหันจากการรัฐประหารโดยกลุ่ม คณะทหารของชาติ ที่มีพลโทผินชุนหวันเป็นผู้นำเข้ายึดอำนาจของรัฐบาลพลเรือตรีถวัลย์และมีการจัดตั้งรัฐบาลของนายควง อภัยวงศ์ขึ้นมาแทน ซึ่งท่าทีของรัฐบาลของนายควงต่อสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้มีความตึงเครียดมากขึ้นเมื่อพลโทชิดมั่นสินสินาถโยธารักษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมีนโยบายจัดการกับปัญหาสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างเด็ดขาด ในเรื่องการคอร์รัปชันและการแบ่งแยกดินแดน จึงทำให้กลุ่มของหะยีสุหลงถูกรัฐบาลเพ่งเล็งเนื่องจากข้อเรียกร้องเจ็ดข้อเข้าข่ายการแบ่งแยกดินแดน ทางรัฐบาลจึงมีการจับกุมหะยีสุหลงด้วยสองข้อหาคือ หนึ่ง มีการคบคิดทำการกบฏในเดือนสิงหาคมปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ จากคำพูดปลุกปั่นของหะยีสุหลงต่อประชาชนว่า รัฐบาลไทยได้ปกครองสี่จังหวัดภาคใต้มาถึง สิบ ปีแล้วไม่ได้ทำประโยชน์ให้บ้านเมืองดีขึ้นและกล่าวชักชวนให้ราษฎรไปออกเสียงร้องเรียนที่ตัวจังหวัดเพื่อขอปกครองตนเอง ถ้ารัฐบาลยินยอมก็จะได้เชิญตนกูมาให้ยิดดินมาปกครองแล้วว่าจะได้ใช้กฎหมายอิสลามเพื่อให้ความชั่วหมดไปและทำให้บ้านเมืองเจริญถ้ารัฐบาลไม่ยอมตามคำขอปกครองตนเอง ก็จะได้ให้ราษฎรพากันไปออกเสียงเรียกร้องเรียนให้สำเร็จจนได้ สอง มีการดูหมิ่นรัฐบาลไทยและข้าราชการไทย ตลอดจนถึงราชการแผ่นดินเนื่องจากเอกสารที่หะยีสุหลงได้ทำมาแจกประชาชนลงชื่อ มีเนื้อหาว่าต้องการเชิญตนกูมาให้ยิดดินมาเป็นหัวหน้าปกครองสี่จังหวัดและมียังข้อความว่าที่จะก่อให้เกิดความดูหมิ่นต่อรัฐบาลและข้าราชการแผ่นดินและจะก่อให้เกิดความกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนถึงกับจะก่อความไม่สงบขึ้นในแผ่นดิน โดยศาลได้ตัดสินให้หะยีสุหลงจำคุก เจ็ด ปี แต่เนื่องจากหะยีสุหลงให้การเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดีจึงลดโทษเหลือ สี่ ปี แปด เดือนจนกระทั่งผ่านไป สี่ ปี หก เดือนในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า หะยีสุหลงได้รับการปล่อยตัวก่อนกำหนด สอง เดือน จากที่ได้รับอิสรภาพแล้วหะยีสุหลงก็ได้เดินทางกลับปัตตานีและทำงานเกี่ยวกับการสอนหนังสือ ซึ่งการสอนหนังสือของหะยีสุหลงเป็นที่ชื่นชอบของผู้คนมาก จากข้อความในหนังสือประวัติศาสตร์ปัตตานี ว่าการสอนของเขามีคนมาฟังจำนวนมาก ในวันที่เขาทำการสอนตัวเมืองปัตตานีจะเต็มไปด้วยผู้คน ส่วนรถราติดบนท้องถนนบรรดาผู้เข้าฟังกล่าวกันว่ามีที่มาไกลถึงยะหริ่งและปาลัด อำเภอทางด้านทิศตะวันตกของปัตตานี และบ่อทองหนอกจิก อำเภอทางด้านทิศเหนือของปัตตานี แม้ว่าจะพ้นโทษออกมาหะยีสุหลงก็ยังถูกคุกคามจากทางอำนาจรัฐ จนกระทั่งในวันที่ สิบสาม สิงหาคม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ตำรวจสันติบาลสงขลาได้มีการเรียกหะยีสุหลงไปพบ หะยีสุหลงพร้อมกับนายอามัดโตมีนาบุตรชายคนโตวัย สิบห้า ปี ซึ่งทำหน้าที่เป็นล่ามภาษาไทยเนื่องจากหะยีสุหลงและเพื่อนของเขาอีกสองคนไม่สามารถพูดภาษาไทยได้ได้เดินทางออกจากบ้านพักส่วนตัวที่จังหวัดปัตตานี ไปยังกองบัญชาการตำรวจสันติบาลที่จังหวัดสงขลา ก่อนที่ทั้งหมดจะหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย นำมาซึ่งความเชื่อว่าทั้งหมดถูกฆาตกรรมทางการเมืองด้วยฝีมือของตำรวจ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ โดยเรื่องราวการหายตัวไปของหะยีสุหลงเป็นข่าวอย่างครึกโครม สร้างความตื่นตกใจต่อผู้คนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ไปจนถึงมาเลเซียและสิงคโปร์เกี่ยวกับโศกนาฏกรรมครั้งนี้ ส่วนทางครอบครัวของหะยีสุหลงได้พยายามตามมาหาหัวหน้าครอบครัวและบุตรชายคนโตที่สูญหายไป จึงเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครในวันที่ สิบสาม เมษายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เพื่อขอความช่วยเหลือจากท่านผู้หญิงละเอียด พิบูลสงครามภรรยาของจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีและประกาศจะจ่ายเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทให้แก่ผู้ที่แจ้งที่อยู่หรือหาตัวหะยีสุหลงพบ แต่สุดท้ายก็ไม่มีข่าวคราวใดๆว่าหะยีสุหลงมีชีวิตอยู่ครอบครัวของหะยีสุหลงจึงต้องตัดใจยุติการค้นหาหะยีสุหลง บุตรชายคนโตและเพื่อนอีกสองคนที่หายสาบสูญไปอย่างไม่ทราบร่องรอยและไม่ทราบสภาพการเสียชีวิตที่ชัดเจนของบุคคลทั้งสี่จนถึงปัจจุบัน